สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปาย ทักทาย FC ของยายบลอันเป็นที่รักและคิดถึงทั่วโลกอยู่สมองทุกแกนะคะเนาะ สวัสดีทุกทุกท่านทุกๆคนเลยที่เข้ามาเบิ่งคลิป ของยายบลในช่องยายบลคนโลโซ เป็นรูนี่สวีเดนนะคะก็ช่วงเวลานี้ทักทายกันอยู่ที่สวีเดน ประมาณ9โมงเช้านะคะ9โมงครึ่งของสวีเดนเมืองไทยเขาก็จะ บ่ายค่อยไปแล้วเนาะพี่น้อง เอาเป็นว่าคลิปนี้นะคะยายบลจะพาเฮ็ดหยังวันนี้เราจะนำเสนอเมนูอาหารตามที่มีอยู่ในสวนของเรานะคะ วัตถุดิบหาได้จากสวน อันนี้ยายบลไปจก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 โกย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 มานะคะพี่น้อง ก็จะเป็นมันฝรั่งนะคะ แล้วก็ผักหอมผักชีหอมป้อมผักหอมป้อมบ้านเฮามันฝรั่งโกยขึ้นมาเนี่ยยังบ่ได้ล้างพี่น้องเอามาเฉพาะที่เราจะทำแต่ละวันแต่ละเวลาแต่ละคาบเท่านั้นเองเนาะเฮาต้องการจะกินเฮาก็ไปเอามาเฮาบ่ต้องการเฮาก็บ่ต้องเอามานะคะ เดี๋ยวพุ่นล่ะให้มัน หิมะจะลงแหละพอใหญ่แล้วจังสิไปโกยขึ้นมาไว้กินบ่ทันเดี๋ยวมันก็จะ ออกนอน่ะแม่พี่น้องมันก็จะออกนอ อันนี้เป็นของที่อยู่ในสวนเฮาจะไม่เฮ็ดหยังหมดตีวันนี้เฮาจะเฮ็ดไส้หมูนะคะ พี่น้องนี่เฮ็ดไส้หมู อันนี้เป็นเครื่องแกงนะคะ เป็นเครื่องแกงแล้วก็เป็นกะทิ นะคะยายบลจะเฮ็ดให้พ่อใหญ่หุงข้าวสวยเรียบร้อยแล้วก็บ่แม่นเฮ็ดให้แต่พ่อใหญ่หรอกเจ้าของก็กินนำล่ะพี่น้อง ยายบลกินได้พ่อใหญ่กินได้ก็คือเราไม่ใส่เครื่องเทศที่เยอะมากแล้วก็อันเครื่องเทศที่มันมีพริกนะแม่พี่น้องประมาณนั้นเนาะเราก็จะเฮ็ดเฉพาะ พอได้มีรสชาติ ของแกงนะคะ เป็นแกงพะแนงแกงมัสมั่นหรือว่าแกงเขียวหวานจังซี่เราก็จะไม่ใส่ เบิดซองจังซี่นะพี่น้องเพราะว่ามันจะเฮ็ดให้รสเผ็ดมากแล้วพ่อใหญ่เราก็จะกินบ่ได้เนาะ เพราะเป็นฝรั่งที่กินเผ็ดไม่ได้นะคะพ่อใหญ่นี่ แต่ฝรั่งบางคนเนาะเพิ่นกินเผ็ดได้เด้ เมียกินส้มตำเผ็ดๆก็กินได้แต่ว่าพ่อใหญ่รุ่นนี้เรากินได้นะคะส้มตำแต่บ่ใส่พริก <laughs> ประมาณนั้นละพี่น้อง ยายบลเข้าใจเนาะเพราะว่ามันบ่แม่นอาหารเพิ่นที่จะมากินพริกกินหยังเนาะเพิ่นบ่เคยกินก็กินยากอยู่แหละ อันสำหรับที่มีพริกแต่ว่าอันใดที่บ่มีพริกอะ ไม่ใส่พริกมากพอไอ้ม้อยจังซี่เราก็ได้กินได้อยู่นะคะพี่น้องเราก็กินได้อยู่แต่ว่าจะให้กินแบบเผ็ดๆเหมือน คนเอเชียเฮาก็เป็นไปไม่ได้นะคะเพิ่นกินเผ็ดบ่ได้ เฮาก็เฮ็ดตาม นั่นล่ะพี่น้องเขากินได้เฮาก็เฮ็ดให้เขากินเขากินนำเขาเขากินนำเฮาประมาณนี้เนาะ อาหารฝรั่งยายบลก็กินได้กินนำเพิ่นได้คือกันแต่จะให้มัน อุ่นท้องใส่มันแซ่บคือเฮากินข้าวอุ่นท้องนานๆคือเฮากินข้าวเจ้าข้าวเหนียวเฮาเนี่ยมัน ก็บ่ใช่นะพี่น้องเดี๋ยวยายบลจะทำการ เตรียมวัตถุดิบเด้อพี่น้องเด้อจะทำแกงนี่แหละนะคะ แกงมัสมั่น แต่ว่าเฮาก็จะ มีผักแก้มมีผักแกมนะพี่น้อง มัสมั่นหมูนะคะไม่ใช่เนื้อไก่นะคะบ่แม่นเนื้อไก่อกไก่น่องไก่นะคะแต่เราจะดัดแปลงเป็น ทำ มัสมั่นหมูนะคะพี่น้องใส่หอมใหญ่กับ ไอ้นี่แหละนะคะให้มันดี มีผักมีรสชาติขึ้นมาหน่อยนึงให้มันอุ่นท้องหน่อยนึงประมาณนั้นเนาะ ตามนั้นแหละนะพี่น้องเดี๋ยวจังมาเบิ่งหน้าตาเวลาเฮ็ดแล้ว บางคนก็สิว่าคือบ่ตั้งกล้องคือบ่อัน เฮ็ดให้เบิ่งแน่ทำไม่ยากดอกพี่น้อง search เข้าไปเบิ่งในGoogle หรือใน YouTube นะคะช่องทำอาหารช่องสอนทำอาหารเนาะแต่ยายบลบ่แม่นสอนบ่แม่นช่องสอนทำอาหารโดยตรงพี่น้องเฮาเฮ็ดกินเฮาก็เลย พานำเสนอพาเบิ่งซื่อๆเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็เข้าใจเนาะค่ะบ่มีหยังมากมาย นั่นแหละตามนั้นเลยนะคะพี่น้องเดี๋ยวจะมาเบิ่งหน้าตาตอนเฮ็ดแล้วก็แล้วกันว่ามันสิเป็นจังไดเป็นตากินบ่กับก็สิเฮ็ดให้ถูกปากพ่อใหญ่ถูกปากเจ้าของนี่ล่ะเนาะพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวค่อยรอกินนำกันเดี๋ยวค่อยรอเบิ่งหน้าตาค่ะพี่น้องค่ะ มาค่ะพี่น้อง มากิน ขนมปังทาแยมกับยายบุญ ไม่มีไอ้กาแฟเด้อค่ะเด้อบ่มีกาแฟยายบุญกินไปแล้วกาแฟตั้งแต่เช้า นะคะเพราะว่าพ่อใหญ่เรา ส่งขึ้นไปให้แล้วก่อนที่เราจะออกไปเฮ็ดงานเนาะ แล้วก็ส่งขึ้นไปให้ยายบุญแล้วยายบุญจะกินได้วันละแก้วพี่น้อง กินได้มื้อละแก้วบ่เกินนั่นนะคะ บ่ให้เกินนั่น อันนี้ ยายบุญมานั่งกิน ขนมปังท่าแยมนะคะแยมบลูเบอรี่ตัวเองทำนี่แหละนะคะพี่น้อง ก็ กินรองท้องนะคะกินล่ออาหารนะตอนนี้ที่ยายบุญเฮ็ด แกงอีหยังก่อมัสมั่นมัสมั่นหมู มัสมั่นหมูนะคะยังบ่ทันได้เสร็จเนาะระหว่างที่รอยายบุญก็เลยมา นั่งกินกาแฟแล้วก็คุยกับ FC โอ้กินขนมปังแล้วก็คุยกับ FC เนาะค่ะเนาะ อันนี้ตัวเองเฮ็ดเองนะคะเพราะว่า เขาไปเก็บมาบลูเบอรี่นะคะนี่เป็นบลูเบอรี่ สีมันจะออกเข้มๆดำๆดอกเพราะหน่วยมันสีดำเนาะหน่วยมันออกม่วงจนดำนั่นแหละ ถ้าเป็นราสเบอร์รี่ที่ยายบนเฮ็ดที่เก็บอายุบ้านตัวเองในบ้านพ่อใหญ่เนี่ยมันก็จะเป็นสีแดงนะคะมันมีสองอันสามอันหนึ่งมันเบิดแล้วนะคะสตรอเบอรี่เบิดแล้ว ยายบนก็บ่ใครกินดอกโดนๆจะมานั่งกินแบบนี้เท่นึงส่วนมากถ้าเป็น breakfast นะคะก็จะเป็น ยายบนจะชอบกินไข่ต้ม ไข่ต้มที่มันเป็นแค่ยางมะตูมอ่ะยางมะตูมอ่ะ เป็นไข่ยางมะตูมเนาะก็มากินกับซอสพี่น้อง แล้วก็จิบไปด้วยกาแฟ เฮ้ยเดี๋ยวเขาอุ่นท้อง มันอยู่ได้เบิดมือนะแม่ พอไงแล้ว เราไปเอากล่องมา แล้วเสียยายบน เอาแยมใส่ถุงซิปล็อกแล้วก็ เอาใส่กล่องนี่ใส่กล่องพลาสติกตัวข้างในนี่พี่น้อง แล้วก็เอาฝาปิดเอา ซีล เทปใส่เทปพลาสติกซีลดีๆแล้วก็ส่งไปให้หลาน แล้ว อยากให้เขาได้กินบัดนี้เป็นหยังคือสิบ่ให้ยายบนเอาไปไว้ตีเราจะบ่ให้หิวบ่ให้หยังยากแล้วว่าหนักก็สร้างฉันสิเป็นคนจ่ายเงินเอง ให้เขาทั้งนั้นรอรับเอาเลยอยู่ไปอยู่สิไป ค้างอยู่นำเพื่อนสิไปเที่ยวยุ่งเทพอยู่ไสก็ไปเที่ยวโลดแล้วว่าบ่ต้องห่วงของมื้อนี้ แค่ถ้าอยู่สิเอาไปแค่นี้บ่ต้องเอาไปแล้วอ่ะ ฉันจงไปให้แล้วก็จะเอามาจัดการให้2 กิโลนะคะ กำหนด กล่องเนี่ยจะส่งได้2 กิโล เป็นความห่วงใยเป็นความ แบบว่า ด้านยายบน ยุ่งยาก ยายบนเลยว่าเอาหยังไปได้พี่น้อง กระเป๋าเป้ใบเก่า ไป เอกสาร ของเจ้าของไป เสื้อผ้าก็จะเอาแค่นุ่งไป บ้านยายเจิมแล้วก็ไป พักอยู่ โรงแรมในเมืองแล้วก็ จะให้เรากลับขึ้นมาไว้บ้าน ก็จะไปในชุดยิง2ชุดกับชุดชั้นนุ่งชั้นในเจ้าของล่ะไปห้องเทพเดี๋ยวเฮาไปจัดการใหม่กับเพื่อน ไปพักผ่อนจัก คืน2 คืน เดี๋ยวบนนั่นตั้งหม้อไว้ได้พี่น้องเสียงฟดบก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 อยู่น่ะเดี๋ยวเฮาจังไป ค้นไปเบิ่งไปปรุง นี่บนมานั่งเว้านั่งคุยกับพี่กับน้องก่อน วันนี้เป็นวันรวยวันหวยออกนะคะที่เมืองไทยปานนี้ก็สิออกละมั้งสวยยายบนลงคงลงคลิป ขอให้เฮงๆปังๆลำๆรวยๆมันๆกันสุขสุขคนนะคะเด้อ คนที่ชอบเสี่ยงโชคกับตัวเลขเนาะ แต่ยายบนมันไม่ถูกแล้วล่ะ ซื้อเท่าใดก็บ่ถือคิดไว้ซื่อๆก็ยังบ่ถือพี่น้อง มื้อนี้มาใน เสื้อดำ เสื้อดำครับ ผ้าพันคอนะคะพี่น้อง FC จะเข้ามาใหม่ถามในบนเนาะว่า ยายอายุเท่าไหร่ บอกได้เลยนะว่ายายบลเกิดพ.ศ. 2510นะคะ 2510 55 ปี 55 ปีถ้าผู้ใดอายุส่ำนี้ทักทายเป็นเพื่อนกันได้นะคะกับยายบล ยายบลยินดีต้อนรับเด้อ ยินดีต้อนรับ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามา กดติดตามใหม่ๆถ้าผู้ใดอยากรู้ประวัติก็ไล่เบิ่ง ที่โปรไฟล์นะคะเข้าไปตรงโปรไฟล์ที่มันเป็นรูปกลมๆนะ เป็นรูปยายบลกลมๆมากดเข้าไปตรงนั้นมันจะแล่นเข้าไปที่ช่อง พอแล่นเข้าไปที่ช่องก็ไปกดที่วิดีโอนะคะเพราะว่ายายบลมันบ่ค่อยได้สร้าง playlist นะคะพี่น้องไม่ค่อยได้เก็บ playlist เท่าไหร่ ไปกดตรงวิดีโอแล้วก็เลื่อนไล่เบิ่งว่าอยากเบิ่งแบบใดแบบใดมันจะมีตั้งต้นจนจบ ตั้งแต่เริ่มทำคลิปจนณปัจจุบันนี้ ถ้าผู้ใดอยาก รู้ประวัติว่า เป็นมาเป็นไปจังไดแล้วบ่อยากถามเนาะก็เข้าไปเช็คไปเบิ่งไป ติดตามได้นะคะชีวิตของยายบลคนบ้านๆนี่แหละ บ่คิดบ่ฝันว่าจะได้มาเหยียบแผ่นดิน ต่างประเทศทางโซนยุโรปพี่น้อง ก็เลยมา ไทยนั่นไทยนี่ ไปเที่ยวสวนสนุกไปเที่ยวสวนสัตว์ไปเที่ยวทะเลก็เอามาลงให้พี่ให้น้องเขาเบิ่ง เอาตามนั้นนะพี่น้อง เดี๋ยวบนจะพาไปเบิ่งอันนั้นแป๊บนึง นะคะ จ้าพี่น้อง สุกแล้วเด้บัดนี้เรียบร้อยแล้วสำหรับแกงกะทิ หมูใส่แกงกะทิหมูใส่หยังก่อน ใส่แค่ใส่โอ้ยยายบนก็ได้สิไปว่าแครอท แกงใส่ มันฝรั่งพี่น้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟพร้อมกินได้เลยนะคะอ้าวเรียบร้อยแล้ว เป็นแกง มัสมั่นหมู กับโปเตโต้พี่น้อง ทำเข้มข้นเข้มข้นนิดนึงนะคะ น้ำบ่หลาย นะพี่น้องจะแซ่บบ่ มัน นะคะมันหน่อยหนึ่ง ออกหวานหน่อยหนึ่งนะคะมันหวานนะคะพี่น้อง บ่เผ็ดแต่ กลิ่นและรสชาติโอเคเลยนะคะได้แล้วได้แล้วกินได้บาดนี้พี่น้อง รอพอใหญ่มากก็พร้อมกินพร้อมเสิร์ฟ นี่เห็นบ่ ก็คือเป็นมันฝรั่งนี่มันเป็นอาหารหลักของเขาอยู่แล้วเนาะ เขาก็เอาดัดแปลงมาสับมาทำมาใส่ ไก่เขากินบ่อยแล้วเขาก็กินหมูกินหมูกินนี่แหละพี่น้องปลาพ่อใหญ่เราบ่กินนะคะปลาพ่อใหญ่เขาไม่กินเขาไม่กินปลาเขากินพวกไก่พวกหมูพวกเนื้อนะคะพี่น้องเขาบ่กินปลาบ่กินซีฟู้ดนะบ่กิน หมึกกินอีหยังพวกนี้นะพี่น้องแต่กุ้งน่ะถ้าเฮ็ดสุกกะ ผัดใส่ข้าวใส่หยังกะเราก็กินแน่อยู่นะคะแต่จะให้ซื้อมากินมามักเลยเพิ่นบ่กินพี่น้องเพิ่นบ่ซื้อ เพิ่นก็ซื้อให้แต่ยายบลกินจังแซลมอนจังซี่ยายบลมัก แล้วก็ซื้อมาให้แม่นยายบลบ่ไปมันบ่มีในตู้แล้วก็ซื้อมาให้จังซี่พี่น้อง นั่นล่ะเอามากินข้าวนำกันพี่น้องตามนั้นเลยนะคะขอบคุณขอบคุณหลายๆค่ะนี่คือหน้าตาของ แกงกะทิ หมูมันฝรั่งวันนี้ค่ะ